เปลี่ยนด้ามคันเบ็ดให้เป็นไม้ก๊อกด้ามเต็ม แล้วก็ต่อด้ามให้ยาวขึ้น ไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องเอาด้ามเก่าออกมาก่อนนะครับ ใช้คีมเนี่ยคีบออกนะครับผมในส่วนที่เป็นของด้ามก๊อกนะ ในส่วนที่เป็น อี วี เอ นะครับ ใช้คัตเตอร์ค่อยๆตัดออกครับ ส่วนโลโก้ตูดเบ็ดนะครับ อันนี้ใช้ไฟแช็กลนในกรณีที่มันเป็นอลูมิเนียมนะครับ เราก็ใช้ไฟแช็กลนแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะเริ่มต้นด้วยการต่อด้ามก่อนนะครับ ตัวนี้จะใช้ความยาว สามสิบ เซนนะครับ หลังจากต่อด้ามเสร็จครับ เราไปเตรียมท่อคาร์บอนกันนะครับ ตัวนี้น้าขวัญออกแบบมาให้มีส่วนประกอบของท่อคาร์บอนเข้าไปด้วยนะครับ ตัวท่อคาร์บอนเนี่ยใช้ขนาด ยี่สิบเจ็ด มิลนะครับ ใครที่จะไปหาซื้อและทำตามก็ไปซื้อได้เลยนะครับผม จากนั้นก็มาเตรียมด้ามที่เราได้ขัดเอาไว้นะครับ ตัวนี้เป็นด้ามก๊อกแท้ สาม เอ นะครับ ซึ่งมาในรูปแบบดิบๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็น้าขวัญขัดเรียบร้อยแล้วนะครับ มาทดลองสวมดูครับผมว่าสวมได้พอดีหรือเปล่านะครับผม ใส่องค์ประกอบต่างๆเข้าไปแล้วก็ใส่ท่อคาร์บอนที่เตรียมเอาไว้นะครับ แล้วก็จากนั้นมาตัดตรงกลางออกนะครับ เพื่อเอาไว้ใส่ท่อคาร์บอนตรงกลางด้ามจับเข้าไปด้วยนะครับผม เสร็จแล้วก็ทากาวอีพ็อกซี่นะครับ ทาให้ทั่วเลยนะครับ ทาทุกจุดเลยนะครับผม จากนั้นก็ ประกอบเข้าไปครับ ขั้นตอนนี้ไม่ยากครับ แต่ว่าจะเลอะเทอะหน่อยนะครับ หลังจากใส่ตัวก๊อกท่อนบนเข้าไปแล้วนะครับ ในส่วนที่เป็น จุดเว้าตัวนี้นะควรจะใส่ ท่อคาร์บอนนะครับ ให้ตกแต่งให้มันดูสวยงามนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ก๊อกนะครับ ตัวล่างลงไปนะครับ ให้มันเป็นด้ามเต็มพอดีสวยๆนะครับ ตัวนี้ก็ทากาวเช่นเดียวกันนะครับ เวลาเราทำด้ามเนี่ยเราทากาวทุกจุดเลยนะนะครับ มันจะได้แน่นนะครับผม จากนั้นก็ประกอบเข้าไปครับ ในส่วนท้ายของคันเบ็ดหรือตูดเบ็ดนะครับ ตัวนี้ก็จะใส่ท่อคาร์บอนเช่นเดียวกันนะครับ เริ่มต้นจากการลงกาว นะครับ แล้วก็ใส่ท่อคาร์บอนลงไปครับผม เสร็จแล้วก็ลงกาวตรง แบงค์นะครับ เพื่อที่จะยัดตูดเบ็ดเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ กรณีนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นครับผม จากนั้นก็เช็ดคราบกาวออกนะครับ ต้องเช็ดตั้งแต่มันยังไม่แห้งนะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้เด็ดขาดนะ มาดูหลังทำเสร็จครับ ตัวนี้เป็นคันเพียวลัวชาเพนนะครับ ทำด้ามใหม่เป็นด้ามเต็มครับ ตัดลายด้วยท่อคาร์บอนนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ สำหรับใครที่สนใจจะทำด้ามคันเบ็ดหรือซ่อมคันเบ็ดคันเบ็ดหากคันเบ็ดมีปัญหา สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการเคลือบด้ามนะครับ แล้วก็หลังเคลือบจะสวยขนาดไหนในคลิปถัดไปครับ